อย่างแรกให้เรารู้ก่อนว่าประมาณนี้เส้นประสาทที่มาเลี้ยงเนี่ยมันมีอยู่3เส้นนะสำหรับเส้นใหญ่ที่มาจากแขน ดังนั้นเราต้องทำแรงไหมไม่จำเป็นนะเราทำเท่าที่ไหวกดแบบนี้ กดค้างนะกดค้างไว้เลยนะครับ กดค้างไว้ ปล่อยไว้ประมาณ1นาที1นาทีนะครับ ถ้ามีอาการชาขึ้นมาชัดเจน คนที่มีอาการชาฝ่ามือหรือปวดฝ่ามือที่บริเวณนี้ครับ มีปัญหาที่นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางบางส่วนนะ มีอาการตอนที่เวลาเรานั่งทำงานเป็นเวลานานจับเมาส์หรือใช้มือสับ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 เนี่ยลองทำท่าสับให้ดูหน่อยทำไงท่าสับ ถ้ามันมีอาการปวดแล้วจะทำยังไงเราก็จะต้องเขย่าเพื่อที่จะให้อาการมันดีขึ้นหรือต้องนวดที่บริเวณข้อมือเพื่อจะให้อาการดีขึ้นปัญหามันมาจาก พังผืดที่เกิดขึ้นที่บริเวณฝ่ามือตรงนี้ครับหนีบเส้นประสาทและทำให้มีอาการปวดร้าวขึ้นมาที่บริเวณฝ่ามือในกรณีที่เป็นใหม่ๆแต่พอเป็นไปสักพักแล้วมีอาการชามากขึ้นวันนี้มาสอนวิธีการ แก้อาการง่ายๆด้วยตัวเองกันครับก่อนอื่นเช็คสัญญาณให้หน่อยว่าชมจากที่ไหนสัญญาณเป็นอย่างไรนะครับเราจะได้ไปกันต่อเมื่อกี้เราไลฟ์ไปแล้วมันไม่สำเร็จช่วยเช็คสัญญาณให้นิดนึงครับ ได้ไหมดูเงียบๆวันนี้ฝนตกด้วยนะครับปัญหาของอาการมันมาจากตัวผังผืดที่เกิดขึ้นแล้วจะเกิดที่บริเวณนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันนะ มีไหมฮะ หรือเราจะได้ไลฟ์ใหม่อีกแล้ว
อ๋อชัดเจนค่ะแต่ของเราเช็คเองไม่ได้เลย
ดูนะครับชัดอยู่เนาะถ้าชัดเราไปต่อนะดูนะครับเห็นไหมฮะจุดที่เกิดขึ้นคือผังผืดที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ปัญหามาจากการที่เราทำงานอยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสมเช่นท่านี้เป็นเวลานานๆอาจจะทำให้มีอาการ ตึงที่บริเวณนี้มากขึ้นหรือการที่ดันตรงนี้มากเกินไปทำให้ตรงนี้มันถูกยืดมากเกินไปทำให้มีอาการปวดร้าวขึ้นมาก็ได้นะครับมาดูวิธีการกันนะว่าเราจะทำอย่างไรนะครับอย่างแรกให้เรารู้ก่อนว่าประมาณนี้เส้นประสาทที่มาเลี้ยงเนี่ยมันมีอยู่3เส้นนะสำหรับเส้นใหญ่ที่มาจากแขน แต่เส้นประสาทที่มีปัญหาของตัวนี้ก็คือเส้นประสาท median nerve ก็คือตัวที่มาเลี้ยงที่นิ้วมือ นะครับเขาจะมาจากคอเลยนะครับแล้วมาที่ฝ่ามือเลยนะแล้วมันจะมาเลี้ยงที่นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางบางส่วน ส่วนถ้าเป็นนิ้วก้อย <coughs> ถ้าเป็นนิ้วก้อยนะมันจะเป็น ulnar nerve ซึ่งจะมาจากตรงข้อศอกตรงนี้วันนี้ยังไม่สอนสอนตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าส่วนใหญ่ตรงนี้เยอะเพราะว่ามันถามไปในเพจแล้ว ทีนี้วิธีการอย่างแรกที่อยากจะสอนก็คืออยากให้นวด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือยืดนะอ่ะยืดก่อนละกันยืดเส้นประสาทเราจะยืดแบบนี้ครับ ท่าที่ 1เราจะยืดเส้นประสาทในท่านี้นะครับ มีใครเป็นอยู่ไหมถ้าเป็นเล่าให้ฟังหน่อยนะว่าอาการเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเราจะยืดค้างไว้นับ1ถึง15นะครับ นับ1ถึง15มันจะรู้สึกตึงล้าวลงมาที่บริเวณฝ่ามือนะครับอันนี้ยืดแบบ basic นะ basic พวกนี้ใครที่เป็นอยู่ตอนกลางคืนนอนตะแคงครับปวดแล้วก็ต้องมาสะบัดถ้าใครเป็นมากๆเนี่ยมันจะทำให้มีกล้ามเนื้อลีบนะเปรียบเทียบกันสองข้างเนี่ยมันจะลีบชัดเจนเลยลองทำดูก็ได้ถ้าเป็นมากแต่ถ้าใครเป็นน้อยๆหน่อยก็มีแค่ชากับปวดบ้างอย่าปล่อยให้เป็นนานครับมันอาจจะทำให้เกิดอาการลีบได้ดังนั้นเราต้องมาบริหารท่านี้ช่วยนะครับอันนี้ท่าที่1ถามว่าเราต้องทำค้างไว้นานแค่ไหนเราทำประมาณสัก15วินาที3เซต โอเคนี้ถ้าเราจะทำแบบให้มันดีขึ้นยากขึ้นเราจะจับที่นิ้วโป้งในลักษณะนี้ครับ เราบิด จะยืดตึงมากขึ้นที่นิ้วโป้งซึ่งส่วนใหญ่นะคนที่ชาก็จะชานิ้วโป้งเยอะหน่อยนะ เวลาผมรักษา คนที่ชานิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยเวลารักษาไป visit 2 visit แรกเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วแต่เหลือตรงนิ้วโป้งหรือฐานนิ้วโป้งหน่อยๆพวกนี้นะครับแล้วก็เวลาอยู่ที่บ้านก็ไม่ควรที่จะไปทำงานที่ทำให้ใช้ข้อมือเยอะเกินไปถ้าทำใช้ข้อมือเยอะเกินไปพังผืดก็หนาอีกมีอาการชาขึ้นอีก ตัวนี้คือท่าที่1โอเคนะครับต่อมาเดี๋ยวผมขออนุญาตสอนวิธีตรวจนิดนึงคือเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นมาจากตรงนี้หรือเป็นมาจากกล้ามเนื้อหรือมันเป็นมาจากหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทวิธีง่ายมากคือใช้นิ้วโป้งนะกดไปตรงที่สีน้ำเงินเนี่ยอ่ะลองมือนิ้วโป้งกดสิครับ กดแบบนี้กดค้างนะกดค้างไว้เลยนะครับ กดค้างไว้ ปล่อยไว้ประมาณ1นาที1นาทีนะครับ ถ้ามีอาการชาขึ้นมาชัดเจนนะครับมีอาการชามาตามเส้นประสาทนี้ แสดงว่ามีปัญหาแล้วอันนี้วิธีการตรวจที่1ลองทำดูนะฮะใครที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วบอกว่ามันมีอาการชาตอนกลางคืนหรือชาตอนทำงานน่ะลองทำท่านี้นี่ท่าที่1หรืออีกท่าหนึ่งเอาหลังมือชนกันในลักษณะนี้ นะครับเราจะรู้เลยว่าสองข้างอันนี้ข้างดีใช่ไหมอันนี้ข้างที่เสียใช่ไหมข้างที่เจ็บ ถ้าเราทำแบบนี้ถ้าข้างที่มีปัญหาจริงๆอาการมันจะหนาขึ้นชามากขึ้นปวดฝ่ามือมากขึ้นข้างนี้จะปกติเลยเฉยๆ1นาทีเหมือนกัน นะครับลองเปรียบเทียบดูใครทำอยู่ตอนนี้ทำแล้วรู้สึกยังไงเนี่ยลองเล่าให้ฟัง นะครับนี่คืออาการชามือแล้วก็เป็นปัญหาถ้าปล่อยไว้นานๆมันก็จะทับเส้นประสาท ที่ทำการให้แรงไปที่มือให้แรงไปที่มือปุ๊บอ่อนแรงเลยนิ้วอ่อนแรงเลยนะครับก็จะมีอยู่บางคนที่เป็นหนักๆถ้ามีการอ่อนแรงอาจจะต้องพิจารณาในการผ่าตัดแล้วเนาะ ดังนั้นถ้าใครรู้ตัวเนี่ยรีบทำโอเคพ่อ เป็นยังไงครับพี่อุ้มชานะ <laughs> อันนี้พี่อุ้มเป็นคนไข้สาธิตจริงๆถ้าเป็นคนไข้คือ15วิก็จะมีอาการแล้วก็จะชาตามเส้นสีแดงนี่แหละครับโอเคต่อมาสอนนวดนิดนึงนวดหน่อยก่อนยืดเรายืดไปแล้วนิดนึงอะ นวดที่ไหนนะฮะนวดที่ปุ่มกระดูกที่ตรงนี้แหละ ตรงที่ หนาๆตรงนี้นะ กดไปนะครับแล้วก็มาที่มือ อุ้งมือนะแล้วก็ไปที่ฝั่งนั้นไล่ไปนะครับไล่ไป นะใครเป็นอยู่หรือว่าใครที่มีเพื่อนเป็นก็ส่งคลิปนี้ไปให้เขาแล้วกันนะครับนี่เป็นวิธีที่ผมจะสอนคนไข้เวลากลับไปที่บ้านเขาต้องทำเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นใหม่ๆอาจจะต้องพักใช้งานนะอย่าไปใช้งานเขาถ้าใช้งานเขามากก็จะยิ่งทำให้ผังผืดมันอักเสบเห็นไหมเป็นรอยดำๆนี่ก็คือรอยที่เขาโดนนวดไปแล้วนะครับถามว่าตรงปลายมือจะนวดด้วยไหมนวดด้วยเดี๋ยวไว้บัลลังก์ผมจะมาสอนวิธีการนวดแบบผ่อนคลายนะอ่ะนวดนิดนึงนวดที่แขนขึ้นมาก็ได้ครับ นวดไล่ขึ้นไปนะครับ ต้นแขนตรงนี้บางทีมันก็จะตึงเนาะเพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่ผ่านมาที่ช่องนี้กล้ามเนื้อทุกมัดจะตรงนี้จะผ่านมาช่องนี้พอผ่านมาช่องนี้ถ้ากล้ามเนื้อตรงนี้ตึงตรงช่องนี้ก็จะยิ่งทำให้มันตึงมากขึ้นโอเคเนาะ พอได้ไหมครับ พอได้นะ ต่อนะครับไปกันต่อนะทีนี้พอเรานวดเสร็จแล้วเราจะยืดเส้นประสาท ยืดเส้นประสาทเมื่อกี้เราสอนไปท่าหนึ่งแล้วต่อไปอีกท่าหนึ่งสิครับ ท่าที่2มาเลยครับ แบบนี้นะครับปลายมือเราจะบรรจบกันนะ กดลงตึงๆนะครับจะรู้สึกว่ามันตึงล้าวมานี่ตึงล้าวข้างที่ไม่เจ็บมันไม่ตึงหรอกมันจะรู้สึกเฉยๆเลยแต่ข้างที่แบบมันมีปัญหามันจะรู้สึกตึงมาก ดังนั้นเราต้องทำแรงไหมไม่จำเป็นนะเราทำเท่าที่ไหวถ้าทนได้ก็ทนถ้าทนแล้วทำไปปุ๊บพอทำเสร็จระบมอันนี้ก็แสดงว่าแรงไปแต่ถ้าทนได้ ทำแล้วรู้สึกสบายทำเสร็จแล้วเบาอันนี้โอเค โอเคนะวิธีการตัดสินแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ บางคนแบบอาจจะยืดได้เยอะอีกบางคนเนี่ยยืดได้น้อยรู้สึกตึงแล้วเราก็จะไม่ทำแรงเพราะการทำแรงยิ่งทำให้เขาบาดเจ็บเยอะขึ้นแต่ถามว่าถ้าใครที่ทำได้แรงได้เยอะ แล้วหยุดทำแล้วอาการดีขึ้นก็โอเคอย่างนั้นใช้ได้แล้วเก่งแต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ทำแล้วโอ้โหหยุดทำปุ๊บปวดร้าวเลยอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะอาจจะไม่เหมาะดังนั้น แต่ละคนไม่เท่ากันแต่อยากให้ได้เยอะๆแหละแต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ต่อมา มาด้านข้างบ้าง มาทางด้านนี้ตึงๆนะครับหลังจะตรงนะคอตรงๆนั่งตรงๆตึงไหมตึงฝั่งไหนมากกว่ากัน ฝั่งนี้เปลี่ยนข้างมาเลย ปึ๊บไปลองดูครับลองทำตามดูนะครับใครที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันตึงก็ ถือว่าใช่แล้วล่ะคุณน่าจะมีปัญหาจริงๆแล้วโรคพวกนี้มันก็เป็นกลุ่มกับออฟฟิศซินโดรมอย่างหนึ่งนะซึ่ง ก็เจอได้เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ พอได้ไหม ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันตึงมากยิ่งขึ้นนะอยากให้มันตึงมากยิ่งขึ้นเหมือนเดิมครับ พี่อุ้มดันมาให้สุด ดันมาให้สุดปลายมือนิดนึง แล้วเอียงคอไปด้านตรงข้ามสิครับ ตึงไหม ตึงมากเลยนะถ้าเอียงแล้วรู้สึกตึงเราก็ถอนคอกลับมาเอาเท่านี้แต่เวลาเราดึงเนี่ยมันจะตึงเพราะอะไรเพราะเส้นประสาทมันออกมาจากคอไงครับ ยิ่งเราเอียงมากมันจะยิ่งตึงแล้วก็ปรับกลับมา ลองดูครับอันนี้เราเรียกว่าการทำ nerve guiding nerve mobilize เนาะเวลาทำอาจจะเจ็บนะแล้วทำอาจจะทำให้รู้สึกระบม แต่บอกเลยว่าพอทำเสร็จแล้วอาการชาที่มือมันจะดีขึ้นมากแล้วมันจะหายเลย แต่ถามว่าพอเราไปทำงานก็กลับมาชาอีกนั่นแหละเพราะว่าเราไปใช้ข้อมือเยอะๆผมอ่านในคอมเมนต์อยู่นะคนที่ผมถามไปตอนกลางวัน ขี่มอเตอร์ไซค์ใช้ข้อมือขับมอเตอร์ไซค์วันก่อน ประมาณต้นปีผมไปเกาะกูดขับมอเตอร์ไซค์10 กิโลบนเกาะนี่โอ้โหชาเป็น 2-3 วันเลยนะครับพวกนี้ต้องมาทำการยืดเส้นประสาทเบาๆนะครับส่วนเรื่องยาไว้เดี๋ยวให้หมอยาเข้ามาสอนมาต้องใช้อะไรโอเคอ่ะมีอะไรอีกไหมครับพี่อุ้ม พอได้ไหมมีท่าไหนอีกอ่ะใช้เชือกนะเราจะใช้เชือกกดที่บ่า ใช้เชือกกดที่บ่า เอามือข้างนี้กดที่บ่า ใช่ครับกดที่บ่าเพราะอะไรเพราะเราจะดึงที่บริเวณบ่าตรงนี้แล้วใช้มือนะครับเหยียดแขนออกมาให้สุด ยืดหน้าอกนิดนึง ตัวนี้ลองทำดูนะท่านี้ผมก็ทำบ่อยเวลาผมตึงไหม เชือกจะกดตรงนี้นะครับคอตรงก่อนอย่าเพิ่งยืดคออย่าเพิ่งยืดคออ่ะเหยียดศอกตึงๆนะครับเห็นไหมฮะศอกจะตึงเจ็บไหมดูตาพี่อุ้มก็รู้แล้วนะว่ามันตึงมากเนาะอ่ะแล้วผ่อนกลับมา ปึ๊บ10 ครั้งนะครับ10 ครั้งเป็น1เซตนะ10 ครั้งเป็น1เซตเนาะ พอได้ไหมพอได้เนาะ2นี้อยากให้มันตึงมากกว่านี้เดี๋ยวลองทำดูก่อน ตึงไหมตึงเนาะทีนี้ถ้าอยากให้มันตึงมากกว่านี้ถ้าใครที่แบบรู้สึกไม่ค่อยตึงเลยอยากให้ตึงกว่านี้ทำไง เอาหักมือลงหักมือลงปุ๊บคอตรงๆ เหยียดแขนไปข้างหลังนิดนึงครับเอียงคอไปด้านนู้นครับเบาๆนะ ตึงไหมตึงกลับมาทำ10 ครั้งเป็น1เซตเหมือนกันเบาๆนะครับเบาๆ ถ้าทำแรงเกินไปโอกาสเส้นประสาทบาดเจ็บแล้วชาเยอะขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะมีเคสหนึ่ง ดูคลิปเราไปทำเองเสร็จแล้วชาเยอะกว่าเดิมก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้สำหรับคนที่ไม่เคยทำและทำหนักเกินไปพวกนี้ต้องระมัดระวังนะครับดังนั้น การทำท่าพวกนี้ หลักการง่ายๆอย่าให้เจ็บอย่าให้เป็นมากขึ้นทำให้เท่าที่ไหวทำเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าหลังทำแล้วต้องเช็ค recheck อ่ะ สมมุติพี่อุ้มทำประมาณสัก3เซต อ่ะพักก่อน ชาไหม ชาตอนนี้หยุดชาหรือยัง หยุดแล้วถ้าอย่างนี้ก็คืออาการมันดีขึ้นแต่ระหว่างทำมันจะชาได้จะปวดได้แต่หยุดทำมันต้องดีขึ้นเอานะอีกทีหนึ่งครับ เชือกกดที่ตรงบ่านะครับกดไว้ดึงไว้นะครับแขนเหยียดไปข้างหลัง แบบนี้ หักข้อมือลงแค่นี้ก็ตึงแล้วนะจริงๆแล้วถ้าใครที่ตึงแค่นี้ไม่ต้องหักไม่ต้องเอียงคอแล้วนะครับเอาแค่นี้ก่อน โอเคไหมครับพอได้ไหม มีคำถามไหมมีคำถามไหม พอได้เนาะโอเค นิดนึงเดี๋ยวให้พี่อุ้มต่อให้พี่อุ้มพักก่อนมาดูท่าต่อไปมา ดูท่านี้นะ ดูที่มือนะครับใช้มือนะจับที่ผนังในลักษณะนี้นะครับแล้วก็บิดตัว เอียงตัวในลักษณะนี้เดี๋ยวพี่อุ้มจะสอนท่าเพิ่มความแข็งแรงต่อนะ อย่างนี้นะครับตึงไหม แบบนี้ก็ได้แล้วก็ใช้มือนะวางที่ผนังก็ได้นะครับแล้วบิดตัว ไปในลักษณะนี้ แค่นี้นะฮะแล้วถ้าจะให้ตึงมากขึ้นก็แค่เอียงคอไปด้านตรงข้ามจะยิ่งตึง ดังนั้นเราจะทำเท่าที่ไหวนะแล้วก็บิดตัวกลับ ค้างไว้10วิก็พอ10วิ3รอบ รู้สึกชาไปถึงปลายมืออย่างเงี้ยเราก็พัก จริงๆตัวที่ชาคือชาจะตึงตรงนี้นะตึงตรงนี้เพราะตัวนี้คือเส้นประสาทถามว่าเป็นกล้ามเนื้อหรือไม่ใช่นะเป็นเส้นประสาท นะครับโอเค ประมาณนี้นะอ่ะทีนี้มาดูพี่อุ้มบ้างสอนท่าออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงท่าที่1นะ ลองดู ท่าที่1เราจะใช้เป็นข้อมือนะครับ ลองดูครับ เราจะทำหลังจากที่เรายืดกล้ามเนื้อแล้วแล้วอาการเราเริ่มดีขึ้นสักพักแล้วเราก็จะมาฝึกออกกำลังกายเราจะทำ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับทำสัก 3-5 เซตนะครับ ท่าที่1โอเคไหมพอได้ไหม ได้เนาะ จำไว้นะครับถ้าจำไม่ได้ก็แชร์เก็บไว้นะครับท่าที่2กระดกมือ กระดกมือขึ้นนะครับโบกมือนะครับโบกมือ ได้ไหม ประมาณนี้นะครับมันก็จะตึงที่เส้นประสาทตรงนี้ ต่อไป หักข้อมือนะครับมือจะเป็นระนาบแล้วเนาะหักข้อมือขึ้นลง นะครับ พอได้ไหมครับ เสร็จแล้ว เป็นหักนิ้วมือ ได้ไหมครับ อันนี้จะเป็นท่าบริหารที่ทำหลังจากที่เรายืดแล้วหรือว่าอาการเราเริ่มดีขึ้นแล้วเราก็มาบริหารได้ นะครับ สุดท้ายแล้วเป็นหมุนข้อมือครับหมุนข้อมือ แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณข้อมือแต่ละท่าทำประมาณ10 ครั้งเป็น1เซตนะ ยืดกล้ามเนื้อที่ข้อมือครับ พวกยืดนี่ยืดประมาณสัก 3-5 เซตก็พอค้างไว้หน่อยอันนี้ทำเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์มันจะนานไป <laughs> โอเคนะ พอได้เนาะอันนี้หักลงนะครับเวลาทำจริงให้ช้ากว่านี้นิดนึงนะ ช้ากว่านี้นิดนึงนะครับ โอเคทีนี้เราจะใช้น้ำหนักหน่อยอาจจะเป็นขวดน้ำก็ได้นะ เป็นขวดน้ำนะครับ ตรงข้อมืออย่างเดียวเลยนะครับ แขนเราจะวางข้างลำตัวนะครับ พอได้ไหมพอได้ไหมยากไปไหมครับผมว่า
มีบางคนทำแล้วปวด
เอาเหรอทำเบาๆนะอย่าฝืนทำแรงนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันเดียวที่ทำนะครับขอความกรุณา วางแผนทำสักอาทิตย์หนึ่งนะให้ทำค่อยๆทำค่อยๆไต่ความยากอย่าไปแบบ หักโหมอย่าไปทำหนักเกินไปมันจะยิ่งเจ็บออกกำลังกายเจ็บอยู่แล้วครับผมไปวิ่งผมยังเจ็บเลย <laughs> ธรรมดาแต่ว่าถ้าเราแบบฝืนไปก็จะหนักไปต่อไป พูดเยอะไปนะฮะพี่อุ้มไปต่อแล้ว พอได้ไหม เอาไปใช้เลยครับถ้าพวกนี้เป็นเบสิกที่ทุกคนควรจะต้อง ที่มีอาการชามือหรือว่าเป็น CTS มาจาก Carpal Tunnel Syndrome ก็คือตรงพังผืดและเส้นประสาทตรงนี้แหละ เป็นวิธีการออกกำลังกายเขาส่วนใหญ่เรามีแต่ยืดแต่จริงๆเราควรจะต้องเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปด้วยอ่ะ สุดท้ายบีบลูกบอล บีบลูกบอลนะครับแบบนี้ พอได้ไหมครับ ก็บีบเข้าไปให้แน่นๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ ใช้ขวดน้ำใช้ลูกบอลนี้ใช้ลูกเทนนิสเลย <laughs> ไม่ใช่ขวดน้ำเดี๋ยวบีบขวดแตก โอเคประมาณนี้อย่าลืมตรงท่านี้ด้วยลืมข้อมือไปท่านี้ เป็นท่านี้ด้วย ท่านี้นะครับทีนี้จะเป็นกระดกข้อมือขึ้นข้างบนสมมติว่าถือเป็นขวดน้ำเนาะก็หักข้อมือขึ้น เหมือนกันเลย โอเคประมาณนี้มีคำถามไหมครับลองเอาไปใช้ดูอูสอนไปหลายท่ามากเลยนะประมาณนี้ครับประมาณนี้มีคำถามไหมครับ
โรคนี้ทำให้ปวดร้าวขึ้นไปถึงหัวไหล่ได้เลยไหมคะ
มันน้อยนะแต่ถามว่าคนที่ระบมมากๆว่าถึงนี่ได้เลยครับถ้ามันมาจากตรงนี้ระบมมากๆนะ แต่นอกเหนือเสียจากว่าถ้าเรามีปัญหาจากคอหรือไหล่จริงๆเนี่ยอาจจะมีอาการร้าวลงไปได้ดังนั้นต้องตรวจแยก ถ้าหลายคนก็ถามว่ามันเกี่ยวกันไหมบางทีมันเป็นโรคเดียวกัน
ก็
หรืออาจจะมีโรคนั้นซ่อนอยู่
อาการนี้มันทำให้แบบปวดตอนกลางคืนมากๆเลยไม่หลับเลย
โอเค ใช่ นอนตะแคงทับก็มีอาการปวดถ้าเป็นระบมมากๆผังผืดตัวนี้มันหนาตัวเกิดการรัด ตื่นขึ้นมาต้องเขย่านี่คือเวลาเราประเมินคนไข้อะถ้าคนไข้ที่มีอาการปวดแม้กระทั่งตอนกลางคืนต้องลุกขึ้นมานวดข้อมือขึ้นมาสะบัดมือเนี่ยจะทำให้มีอาการปวดมากขึ้นด้วยได้นะครับเนาะโอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตนะครับใครที่มีปัญหามีคำถามก็สามารถทักเข้ามาใน inbox ปรึกษาเราได้นะแต่ว่าให้ใส่ข้อมูลให้เราหน่อยหรือว่าถ้าใครที่อยากจะขอคลิปวิธีการรักษาเนี่ยก็สามารถบอกเลยว่าอยากจะได้คลิปเกี่ยวกับอะไรก็จะมีคลิปให้เยอะแยะเรามีคลิปอยู่ใน YouTube นี่800กว่าคลิปเลยนะครับวันนี้เรามานั่งดู เยอะทีเดียวแต่ว่าอาจจะหาไม่เจอดังนั้นเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ช่วยหาทิ้งคำถาม การปรึกษาไว้ก็จะมี playlist ให้ต้องกรอกคำถามให้หมดแล้วจะมีนักกายภาพบำบัดมาช่วยตอบอันนี้ตอบฟรีนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากคุยโทรศัพท์หรืออยากจะวิดีโอคอลเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายแล้วนะเห็นหลายๆท่านบอกอยากคุยโทรศัพท์จริงๆจะมีค่าใช้จ่ายจะเป็นนักกายภาพบำบัดที่คลินิกเราเป็นคนตอบนะครับถ้าใครสนใจก็ ถามเข้ามาได้เหมือนกันก็ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์เรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวคอนเทนต์ที่คอมเมนต์ที่น่าสนใจเป็นประโยชน์กับทุกท่านเราจะเอามาทำเป็นคลิปให้ทุกท่านผมอ่านทุกคอมเมนต์แหละฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบเพราะว่าถ้าตอบหมดนี้คือเขาจะบล็อกแน่นอนแล้วคงตอบไม่ไหวเยอะมากจริงๆขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะครับใครที่อยากจะรักษากับคลินิกของเราก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 จะถาม ปรึกษานะปรึกษาใน inbox Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่นี้หรือว่า ไลน์ของเรานะ Line @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ @บัณฑิตคลินิกคลินิกก็เปิดอยู่ตลอดเวลาตอบคำถามเราจะตอบตอนกลางวันนะครับถ้าตอบตอนคืนแสดงว่าผมมาตอบเอง
มาถามกลางคืน
ถามกลางคืนอะไรประมาณนี้โอเคมีคำถามไหมครับ
ค่ะคนมาไม่ทันสามารถดูย้อนหลังได้
ดูย้อนหลังได้ไม่ได้ลบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยใน YouTube Channel นะครับคลิปไม่ได้ลบก็ไปลงใน YouTube เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากสนับสนุนพวกเราก็อย่าลืมกดสมัครเป็นสมาชิกนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆให้ทุกท่านในอนาคตรอติดตามแฟนเพจนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.